แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มในนาทีป๋ายนะครับผมก่อนอื่นมาเก็บผักหวานเนาะก็บ่เข้าใจเหียลูกเพจอย่างเซาะแถมมาอย่างที่มันกินยากๆนะครับเนาะเตียวเซาะซื้อไข่มดส้มถึงกาดมีห้าสิบบาทนะครับเลยมาซีนี่เกาบะม่วงหลังบ้านนี่คือนะครับเวลาได้ไข่มดส้มมาก็แป้งผูเห็นนะครับแล้วก็มาล้างทีหลังนะซ้ายแม่มันออกนะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเอาพริกแห้งนะครับหอมเตรียมแล้วก็ข่านะครับมาตำด้วยกันเนี่ยตำให้มันเรียกๆนะครับแต่ผมก็ตำบะเรียกนะครับเพราะแม่มดส้มครบคันบ่เฮ้ยเพราะมันตำไม่ซื้อมือเสมอใส่เกลือนะครับผมซ่อนเกลือเม็ดบะปาก็เลยใช้เกลือฮิมาลายันแทนไปก่อนนะมาเป็นอย่างนั้นเนาะเสร็จปุ๊บใส่กะปินะครับกะปิตำไปให้มันเข้ากันเสร็จปุ๊บนะครับก็ใส่นี่หอมบัวนะครับหรือว่าหอมแดงนะตำมาต้องให้มันเรียกนะครับบะเลือกเกลือพอละผมตำเตี้ยอยากกินข้าวเนาะตำน้ำพริกแล้วก็มาต้มน้ำต่อนะครับต้มน้ำรอมันมีปวกบอดๆเอาน้ำพริกที่เราตำตะกี้เอาลงไปแตวนะครับผมแล้วก็ตักน้ำออกมาหน่อยนะครับเอาไปล้างโคกเนาะฮะเนาะหันน้อยเดียวโคกผมงามครับ <laughs> เสร็จปุ๊บนะครับถ้ามันเริ่มเดือดใส่ฮากหอมป้อมนะครับแล้วก็ใส่ผักหวานเฮาลงไปเลยนะครับผมใครคิดว่ามันยาวมันแข็งก็ครับแม่นครับมันแข็งครับผมไม่ได้ซ้ายนะ <laughs> ฟังนะครับเนาะมาเป็นอย่างนั้นเติมน้ำปลานะครับแล้วก็ผงปรุงรสแต่ลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับผมแล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะครับลองจิ้มพอนะครับถ้ามันลำก็แปลว่าพอละถ้ามันบ่ลำก็ <laughs> ก็เติมแฮมสรุปว่าผมลืมใส่แฮนะครับผมขอใส่แฮก่อนจะก่อนจะปลดนะครับเนาะเอ๊ะจิ้มละโอเคแล้วครับได้ละเสร็จปุ๊บถ้าน้ำเดือดนะครับใส่ไข่มดส้มลงไปเลยนะครับพระเอกของเรานะครับจะไปโกนมานักนะครับผมนี่อย่างกะผมก็บอกฮู้เหมือนกันครับจะไปโกนมานักกันแล้วกันเถอะเนาะถือว่าได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปจัดใส่ถ้วยกันเลยเนาะนี่ขี้แตงเอาผักหวานมาแปลงงามๆให้หน่อยเตอะนะครับเนาะแล้วก็ตักใส่กับน้อยกับน้อยนะครับ <laughs> กว่ามันจะได้ฉากนี้นะครับผมเอาอันตะแกรงมากองซอยแหกกับไข่มดส้มมานะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมปั้นข้าวนึ่งยอกไปค่ะยังคืออะครับขอจิ้มได้แล้วเรื่องนี้สอนเนื้อหูว่านะครับกับข้าวลำบัดจำเป็นต้องตำน้ำพริกเลียกนะครับผม <laughs> เพียงแค่คุณอยากกินข้าวนะครับ กูอย่างมันก็ลำโมดอะเอายอก